สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปรุงดินเช่นเคยนะคะ ไว้ปลูกผักของเรานะคะ สูตรดินวันนี้ของเราจะลองนะคะ จะใช้กากกาแฟเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราจะชอบกากกาแฟเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอม แต่ยังไม่ได้ไป search สรรพคุณของเขานะคะ คุณสมบัติของเขาว่าเขามีคุณสมบัติกับพืชชนิดใดนะคะ แต่ตอนนี้คือคลิปนี้คือเราอยากตั้งใจอยากจะทำดินกาแฟนะคะ มาดูซิว่าเราจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ วัสดุที่เราใช้วันนี้นะคะ วัสดุปลูก แล้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้แค่กากกาแฟนะคะ แล้วก็กากชาด้วยนะคะ นิดหน่อยปนมา อย่างที่บอกนะคะ ชากาแฟเนี่ยเราได้มาจากร้านกาแฟที่เราไปดื่ม ไปสั่งกินทุกวันนี่แหละค่ะ แล้วก็ลองไปถามที่ร้านดู ถ้าใครมีร้านประจำก็ ก็จะง่ายหน่อยนะคะ ลองถามน้องๆ พนักงานเขาดูนะคะ ว่าเขามีกากกาแฟแถมให้เราด้วยหรือเปล่า เราสามารถที่จะขอกากกาแฟเขากลับบ้านแล้วเพื่อมาปลูกต้นไม้ได้นะคะ อย่างวันนี้เราก็ได้มาถุงหนึ่ง เยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณเกือบเกือบสองโลได้นะคะ น้ำหนักนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังบางชิ้นก็ยังเป็นก้อนกาแฟแบบนี้อยู่เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ส่วนมากจะได้จากร้านกาแฟนะคะ นี่คือเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผสม แล้วก็มาหมักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาผสมกับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ที่เราได้มานะคะ เราจะใช้อัตราส่วนก็คือ หนึ่งถุงนะคะ หนึ่งถุงนี้ เทลงไปเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีกระบะผสมอยู่แล้วนะคะ สีดำหรือมีกระบะอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกะละมังหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาใช้ได้ก็จะใช้สะดวกขึ้นนะคะ หรือว่าทำเป็นโต๊ะได้นะคะ นี่คือกากกาแฟมีความเสียดายตลอดเวลานะคะ เขาสวย แล้วเขาเป็นก้อนๆแบบก้อนกลมสวยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เสียดายนะคะ จะเอาเขามาทำปุ๋ยแล้วก็ อยากให้เขาเป็นก้อนๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม น่ารักมากนะคะ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้อง บีบเขาแบบนี้นะคะ ให้เขาละเอียด เป็นผงเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาผสมกันเราก็เทไว้นะคะ อย่างที่บอกไป ปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งถุงนะคะ อันนี้นะคะ เราจะวันนี้เราจะผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณเอานะคะ กากกาแฟก็ประมาณนึง อันนี้เราได้มาจากพิพิธภัณฑ์เกษตร นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาผสมนะคะ อย่างที่บอกเราก็บีบๆน้องเขาหน่อยนะคะ ให้เขาละเอียดแบบนี้ นะคะ ผสมไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศ แสงไม่มีแล้วนะคะ มืดไปหน่อย แล้วก็เสียงรบกวนจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ยังคงได้ยินกันชัดอยู่เนาะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากัน